สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่วงขายรถแดกนะคะ อยู่กับเซลล์ของขวัญ เราจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เชฟสีแดง4ประตูคันนี้มีอะไรพิเศษบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ คนที่กำลังมองหารถที่เข้าเทศกาลก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้เลย Chevrolet Colorado สีแดงคันนี้นะคะ เปิดตัวมาในราคา 439,000 บาทเท่านั้นเอง เราจะพาไปชมรายละเอียดรถกันเลยค่ะ มาในส่วนของกระจังหน้ารถนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่สีโครเมียมตัดดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟไฮโดรเจนและไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ แล้วก็จะทรงลงล้อมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของท้ายรถกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะมีกระบะแม็กไลเนอร์แบบนี้มาให้เลย แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ โลโก้จากโรงงานก็ยังอยู่ครบ บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีเฉี่ยวมีชนแน่นอน ท้ายยังสวยอยู่แบบนี้เลย ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะเป็นตกแต่งโทนสีเทาดำนะคะ เบาะเป็นเบาะแบบผ้านะคะ ด้านกระจกก็จะเป็นกระจกปรับแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล 7 นิ้วนะคะ แล้วก็หัวเกียร์หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใหม่มากๆนะคะ เป็นเครื่อง 2.5 180 แรงม้านะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 38,000 เท่านั้นเอง เหมาะสำหรับสายซิ่งนะคะ เพราะว่าเรา remap เครื่องมาให้แล้ว ซิ่งๆ แรงดีไม่มีตกแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจเชฟคันนี้นะคะ ขอย้ำราคากันอีกทีนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อเซลล์ขวัญนะคะ 082-237-9659 ค่ะสำหรับใครที่นะคะสนใจรถมือ 2 สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ bmmotorgroup.com นะคะ และฝากกดติดตามช่อง BM Motor Group และโรจนะออโต้คาร์ของเราด้วยนะคะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ ของขวัญก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยซินเจียยุดอี่ซีนีหัวใช้นะคะ สวัสดีค่ะ